ส่วนตาอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยตัดทิ้งไปเลยครับมันจะ ทำให้เกิดอาการเน่าไปซะเปล่าๆแล้วผมก็จะขูดกิ่งนะ พอปักลงไปมันก็ไม่แน่นมั่งอันนี้คือ การแก้ปัญหาที่ถูกต้องก็คือจะเป็นแบบนี้แน่นเวลาเรายกหรือว่าเคลื่อนย้าย มันก็จะสะดวก นะครับสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ป้องกันการกระทบกระเทือนของรากด้วย ยอดนี้เพื่อนๆเชื่อไหมว่าปลูกทีหลังต้นเมื่อกี้1 อาทิตย์ โอกาสที่กิ่งจะรอดนะครับก็คืออันดับแรก สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับผมเห็นผมบ่อยๆช่วงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า กำลังจะหมดฝนแล้วก็ก้าวเข้าสู่หน้าหนาวเนาะส่วนคลิปนี้นะครับก็จะมารวมคลิปก็คือเดี๋ยวจะทำคลิปชำกิ่งมะเดื่อฝรั่งนะครับแล้วก็คลิปชำรวมอยู่ในคลิปเดียวกันเลยชำกิ่งเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2แบบก็คือชำแบบดินนะครับ แบบนี้ นี่ ดินผสมที่ผมผสมนะครับดินผสมแล้วก็ชำในส่วนของ ขุยมะพร้าวแช่น้ำยานะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างก็ไปติดตามกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกเราได้กิ่งมานะครับเราควรไปแช่น้ำเราผสมสไลด์เพื่อฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็น้ำยาเร่งรากนะครับแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงแล้วแต่ใครจะสะดวกเนาะสำหรับกิ่งนะเราอันที่2คือมีดนะครับอุปกรณ์ที่เราจะเอามาปาดกิ่งนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการฆ่าเชื้อคือ1มีดต้องสะอาดเราแอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อมีดนะแล้วผมจะทำการเช็ดฆ่าเชื้อ การชำนะครับมันไม่เหมือนกิ่งตอนชำเนี่ยต้องบอกเลยว่าขั้นตอนต้องสะอาดเพื่อปราศจากเชื้อโรคจริงๆอันนี้สำคัญมากในส่วนของกิ่งชำเนี่ยก็คือ1เราแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราแต้มนะครับคือต้องบอกว่าผมถ่ายตอนกลางคืนนะครับคือเลิกงานมาแล้วก็กลางวันไม่ค่อยมีเวลาแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมาถ่ายทำตอนกลางคืนเนาะผมแช่ปูนแดงเพื่อฆ่าเชื้อเดี๋ยวจะปิดหัวท้ายนะครับจุ่มรอให้มันแห้งสำหรับกิ่งชำเนี่ยก็คือ เราจะมาปาดนี่ มาแบบนี้เลยนะครับ นี่คือ หนึ่งวิธีนะครับนี่เราจะทำการปาดหัวแบบนี้ นะส่วนตาอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยตัดทิ้งไปเลยครับมันจะ ทำให้เกิดอาการเน่าไปซะเปล่าๆแล้วผมก็จะขูดกิ่งนะ นี่ให้แผลเป็นแบบนี้นะครับในลักษณะนี้เราก็จะทำการกรีดกิ่ง อย่างนี้ นะครับ กรีดแบบนี้ กรีดแบบนี้ กรีดเพื่ออะไรก็คือกรีดเพื่อให้น้ำยานะฮะมันซึมเข้าไปได้แล้วก็ตรงที่เรากรีดเนี่ยก็คือรากเขาจะออกมาตรงที่เรากรีดส่วนการขูดเนี่ยก็คือเป็นการกระตุ้นนะครับเป็นการกระตุ้นรากให้เขาออกมารากเขาก็จะออกมาตามนี้ด้วยนะครับตามที่ผมขูดเนี่ยรากเขาก็จะออกมาตามที่ผมขูดด้วยแล้วก็ตรงที่เรากรีดด้วยจะเป็นลักษณะนี้อันนี้คือแบบที่1มาดูแบบที่2แบบที่2ก็ทำแค่นี้ก็ได้แล้วแต่ใครจะสะดวกเนาะ นี่นะครับทำแค่นี้ แล้วก็ แค่นี้ก็ได้ตานี่ปาดทิ้งไปเลย ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ อันนี้คือกิ่งที่2นะฮะแล้วก็เก็บตรงนี้สักนิดนึง บอกก่อนนะครับว่าขั้นตอนการแช่น้ำเนี่ยเราก็ปล่อยให้มันแห้งจริงๆยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยปล่อยให้เขาแห้งจริงๆจริงๆต้องบอกกันว่าขั้นตอนเนี้ยคือทำเสร็จแล้วเราค่อยไปแช่ก็ได้นะครับ มันจะโอเคกว่าคือทำเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ฆ่าเชื้อแล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากแต่ผมคือด้วยจังหวะและเวลามันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆดูก็ให้เพื่อนๆปรับเปลี่ยนเอาตามสถานการณ์เหมือนเดิมก็คือกรีด รากมะเดื่อส่วนใหญ่มันจะออกตรงข้อเนี่ยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทาน้ำยาเร่งรากน้ำยาเร่งรากเนี่ยต้องบอกกันว่าใครจะใช้กะปิ M100 ผสมกันก็ได้แล้วก็มาทานะฮะหรือว่าเป็น B1 แต่การทำหลายๆท่านเขาอาจจะแบบบางคนไม่ต้องทำอะไรก็ได้ไม่ได้ทาอะไรเลยก็มีก็เสียบเสียบไปไม่ค่อยดูแลมันก็ติดนะเพราะว่ามะเดื่อนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นไม้ปราบเซียนพอสมควรเนาะใครสะดวกใช้อะไรก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทาน้ำยาเร่งรากบางคนก็ผสมไปกับตอนแช่เลยก็โอเคครับแต่ผมก็คือผมไม่มีเวลาทำแบบนี้ไงเพราะว่ากิ่งมาส่งเนี่ยคือมันต้องไปทำงานแล้วก็เลยแช่ไว้ก่อนนะครับได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงเองแล้วก็แกะถุงแล้วก็แช่เลยอะไม่มีเวลามาไอ้นี่นี่นี่เลยแล้วก็เอาออกปุ๊บก็ไปทำงานเลยนะฮะก็เลยจะต้องมาทาน้ำยาเร่งรากทีหลังแล้วก็ทาเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนะครับเพื่อนๆให้มันแห้งไปเลยครับแล้วก็เน้นตรงข้อตาแล้วก็เน้นตรงที่เรากรีดหน่อยก็ทาน้ำยาเร่งรากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งถ้ามันชื้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้เปลือกเนี่ย อักเสบแล้วก็มันอาจจะเน่าได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปคุมความชื้นกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องรอให้แห้งก่อนต้องใช้เวลานานแล้วดูแล้วต้องไปปรับพัดลม มาทีนี้เรามาดูการชำกิ่งครับผมการชำกิ่งเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้แก้วใสหรือถุงดำหรือถุงพลาสติกก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกบางคนอาจจะใช้เป็นกระถางดำๆแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่าไม่ต้องการดูรากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือผมจะทำให้เพื่อนๆดูก็เลยต้องใช้แก้วใสนะครับเราก็เจาะรู นะครับด้านล่าง ด้านข้างรูเพื่อให้อากาศ เข้าไปได้นะครับเจาะรูอย่างเงี้ยถ้าใครถามว่าทำยังไงก็คือผมมีเหล็กแหลมอันนึงครับแล้วก็เอาไปลนไฟแล้วก็มาจี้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 มันก็จะได้เป็นรูแบบนี้นะครับตามที่เราต้องการ ทีนี้การชำเนี่ยมันก็ ผมจะทำสองแบบอย่างที่บอกก็คือผมจะทำชำขุยมะพร้าวกับชำดินปลูกนะครับขุยมะพร้าวเนี่ยผมแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ใส่ไตรโครเดอร์มา นะครับแล้วก็น้ำหมัก EM ทีนี้บางคนอาจจะไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกหรือว่า สิ่งที่เราจะหาอุปกรณ์หรือวัสดุนั้นๆนั้นได้เนาะส่วนขุยมะพร้าวเนี่ยผมก็ จะบีบน้ำออกก็ความชื้นประมาณสัก 30-40% ประมาณนี้นะครับการดูก็คือเราบีบปุ๊บมันจะเป็นก้อน นะฮะมันจะไม่แตกนะครับเขย่ามันก็จะไม่แตก ก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็อัดไป แน่นๆนิดนึงแต่ไม่ต้องแน่นมาก ทีนี้ เราใส่ได้แล้วใช่ไหมเราใส่ได้แล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอากิ่งชำของเรา นะครับ มาเทียบดูนะครับจะเทียบไปดูว่า ไอ้ที่เราต้องการให้มันออกรากในส่วนนี้ผมเนี่ยคือต้องการให้มันออกรากแต่ส่วนนี้เนี่ยผมก็จะมาวัด ให้มันอยู่ประมาณนี้นะเห็นไหมแล้วก็ยอดมันก็จะโผล่มาประมาณนี้นี่แหละแต่ประมาณนี้แหละ ทีนี้ บางคนเนี่ยอาจจะใส่เข้าไปเต็มเลยแล้วก็อัดมันลงไปจะบอกว่าคือพออัดมันลงไปปุ๊บเนี่ยที่เราใช้ปูนแดงทาปิดท้ายไว้ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมบอกหรือยังว่าผมใช้ปูนแดงทาปิดท้ายไว้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันไอ้ตัวที่มันเป็นฟองน้ำข้างในสองด้านเนี่ยติดเชื้อมันอาจจะทำให้ไม่ติดรากได้พอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บก็วางลงไปเลยครับ แล้วเราก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ยยัดใส่เข้าไป เราก็กดด้านข้างลงเรื่อยๆ มันจะได้แน่นสมัยก่อนผมทำนะผมก็ใส่ไอ้เนี่ย แก้วเนี่ยเต็มเลยแล้วเราก็ กดไอ้เนี่ยมันลงไปเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีความหนาแน่นอยู่แล้วเนี่ยเวลาเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยลง กิ่งก็เอียงมั่ง พอปักลงไปมันก็ไม่แน่นมั่งอันนี้คือ การแก้ปัญหาที่ถูกต้องก็คือจะเป็นแบบนี้ เราจะยกเราจะจับหรือยังไงเราก็ได้เห็นไหม เราไม่ต้องกลัวกิ่งขยับ พยายามกดข้างๆไว้ครับจะได้แน่นๆกิ่งจะได้ไม่ขยับเนี่ยเราจับมันไม่ขยับ เสร็จแล้ว นะครับ ใครที่อบรากกิ่งตอนน่ะก็เอากิ่งตอนมาใส่แก้วแบบนี้เราก็เอาขุยมะพร้าวแช่น้ำยาต่างๆนานาแม้ว่าจะเป็นน้ำยาเร่งรากน้ำยากันเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปเลยแบบเนี้ย นะฮะก็คือการอบรากของกิ่งตอนก็ใช้วิธีแบบนี้แหละครับแต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปก็จะบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเผื่อดูคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้จะรวมทั้งกิ่งตอนแล้วก็กิ่งชำส่วนการชำดินนะครับดินเนี่ยอย่างที่ผมผสมไว้แล้วเนี่ยคือความชื้นมันจะน้อยไปนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาลดน้ำผสมดินใหม่เอาง่ายๆครับผสมดินใหม่เพื่อให้มันมีความชื้น เหมือนเดิม ผมจะไม่ใส่ชำดินผมจะไม่ใส่มะพร้าวสับนะ พยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุด แล้วก็รอบนี้ผมได้มะพร้าวสับมาชิ้นใหญ่ด้วยชิ้นเล็กมันไม่มีตอนไปซื้อ ก็ ขั้นตอนเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนกับ ที่ทำขุยมะพร้าวฮะ พยายามไม่ให้ชื้นมากนะครับสำหรับการชำไม่เหมือนการชำกิ่งตอน อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อย นะครับระหว่างการชำดินกับชำขุยมะพร้าว โอกาสที่กิ่งจะรอดนะครับก็คืออันดับแรกกิ่งมีความสดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีความสะอาดในการทำมากแค่ไหนนะครับพยายามล้างฆ่าเชื้อด้วยนะครับ2ก็คือความชื้นในแก้วนะครับว่ามันพอดีไหมเพราะว่าแต่ละที่นะครับดินฟ้าอากาศอาจจะต่างกันถ้าอย่างผมชำหน้าฝนอย่างเงี้ยฝนมันตกกันเนาะผมจะใช้ความชื้นประมาณ 30-40% ครับผมจะไม่ใช้เยอะถ้าอากาศร้อนๆก็อาจจะ 50% จะอยู่ราวๆนะครับอันนี้ก็จะได้ละการชำกิ่ง หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เอาไปวางไว้ในที่ร่มหรือที่แดดรำไรนะครับจนกว่ารากมันจะออกเยอะแตกกิ่งแตกใบอันนี้คือกรณีที่1กรณีที่2ก็คือเราทำการอบรากรากเนี่ยเราก็จะใช้ถุงพลาสติก นะครับตัดปลายถุงแล้วก็เอามาคลุมนะฮะแล้วก็เอาหนังยางมารัด เลยอันนี้เป็นวิธีที่2ก็คือ เราจะทำการ อบราก นะครับหรือว่าในทางวิชาการเขาก็จะบอกว่าชำแบบควบแน่นกันแล้วแต่ เพื่อนๆท่านไหนสะดวกแบบไหนนะครับอาจจะควบแน่นหรือว่าปล่อยไปเลยก็ได้ นะ จะประมาณนี้แล้วเราจะตัดปลายถุง เพื่อให้อากาศมันระบายนะครับ ถ้าใครหากระถางอย่างนี้มามันก็จะง่ายหน่อยนะไซส์พอดีพอดีนี่ผมกระถางปากมันบานไปนิดนึง ถ้ามันอยู่แล้วจริงๆไม่ต้องมัดก็ได้นะ นี่แรกๆก็ รูระบายอากาศนี่ก็ยังไม่ต้องเปิดก็ได้ให้สัก 3-4 วันแล้วก็ค่อยไปเปิดรูมันก็ได้ครับทำใหม่ๆนี้คือ ปิดมันไว้ก่อนก็ได้ เพื่อทำการอบรากหรือว่าเร่งราก การชำกิ่งเสร็จเรียบร้อยสำหรับการชำกิ่งมะเดื่อฝรั่งนะครับ ตามนี้ น่าจะครบถ้วนคลิปนี้จะให้ครบถ้วนทั้งชำ กิ่งตอนและกิ่งชำเดี๋ยวมา ต่อในส่วนของกิ่งตอนอันนี้คือกิ่งตอนแล้วนะก็ได้ทำการแช่น้ำยาเร่งรากไว้เรียบร้อยแล้วก็คือผมแช่น้ำยาเร่งรากผสมน้ำทิ้งไว้ประมาณน่าจะ ได้ครึ่งชั่วโมงรอบนี้ นะฮะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นู่นหลายชั่วโมงเลย ส่วนการชำเนี่ยผมจะถนัดการชำดินผสมปลูกก็คือดินปลูกไปเลยคือผมชอบทำอย่างนี้ชอบชำแบบเนี้ยบางคนอาจจะชำขุยมะพร้าว นะก็คือไปอบรากก่อนก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะในส่วนของตัวผมเองที่ผมชอบแบบนี้เพราะว่าหนึ่งมันมีส่วนผสมของดินนะครับแล้วก็เราผสมปุ๋ยไปแล้วคือเราชำครั้งเดียวเนี่ยมันจะยาวไปเลยเอาง่ายๆ คือมันจะได้ยาวเลยอะครับ คือมองไม่ต้องมาเสียเวลา เขาเรียกว่าเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถาง ต้องบอกกันเลยเพราะว่าผมต้องไม่ค่อยมีเวลาง่ายๆผมไม่ค่อยมีเวลา นะ ด้านข้างก็ใส่ มะพร้าวสับไปแล้วเนาะเมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วก็ผมเอาดินใส่เข้าไปแล้วก็วัดระยะนิดนึง อันนี้น่าจะสูงไป ออกหน่อย เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยว่าผมชอบว่าผมขี้เกียจเปลี่ยน คือข้อดีคือถ้ารากมัน เคยชินกับเขาเรียกว่าดินแล้วปุ๋ยแล้ว มันถ้ามันรอดเนี่ยมันจะรอดยาวเลยครับแต่ถ้าเราทำขุยมะพร้าวแช่อย่างเดียวอบรากอย่างเงี้ยเราต้องมาล้างรากคือมันเพิ่มขั้นตอนอ่ะผมไม่ชอบบางคนอาจจะทำนะเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆจะลองทำแบบนั้นให้ดูว่าทำยังไงนะแต่อันเนี้ยผมบอกว่าผมหวังผล นะฮะการทำแต่ละครั้งช่วงนี้อย่างที่บอกคือ return กลับมาแล้วมันหวังผลก็จะเอาตามนี้เลย นะก็คือเราใส่ดิน วัดระยะให้มันอยู่กึ่ง นี่ให้มันประมาณเนี้ย นะนิดนึง ไว้ กดไว้ นะแค่ทุ่มๆนะ แต้มถ้าใครมีเวลานะเอาปูนแดงมาแต้มตรงนี้ครับ ฆ่าเชื้อไว้ด้วยกันรากเน่ากันแกนมันเน่า แต่ผมว่าผมจะจุ่มซะหน่อย ถ้าจะให้ดีรอมันแห้ง แต่เราไม่มีเวลารอแล้ว การแกะตุ้มก็อย่างที่บอกนะครับค่อยๆแกะไปนะฮะค่อยๆถอดเสื้อมันรอบที่แล้วผมล่วงปึ้งเข้าไปเลย ถ้าใครมีใบอย่างนี้เยอะนะตัดก่อนก็ดีนะ มันจะได้ถือน้ำหนักมันจะได้ไม่เยอะ รากสวยรากสวย รากสีอย่างนี้แหละมีน้ำตาลนิดๆเนี่ยมีน้ำตาลนิดๆเนี่ยคือเหมาะกับการชำมากหรือน้ำตาลแก่กว่านี้หน่อยก็ได้นะ ใช้ได้แล้วก็ เนี่ยฮะ วาง ให้มันอยู่กึ่งกลาง ตั้งตรง แล้วก็เอาดินใส่ไปเลยง่ายๆ ใช้ขุยมะพร้าวก็หลักการเดียวกันครับ กดขอบนะครับตรงกลางก็อย่าไปกดตรงกลางก็ปล่อยมันหน่อย ครั้งแรกบอกเลยครับ ใส่พูนกระถางได้เลยนะดินเนี่ย ใส่ไปให้พูนเลยครับ เพื่อให้รากมันวิ่งได้เยอะ บางคลิปผมอาจจะไม่ได้บอกเดี๋ยวคลิปนี้มันจะรวม2อย่างก็คือจะบอกให้ละเอียดละเอียดหน่อย แล้วกดข้างลงไป ตรงนี้ก็โปะๆแต่ว่าไม่ต้องกดเยอะครับ เสร็จละ นะครับแล้วก็ รดน้ำ น้ำลดพอประมาณ น้ำก็เอาน้ำที่เราแช่น้ำยาเร่งรากนี่แหละมาลดนะครับ พอประมาณ ไม่ต้องเยอะมากครับเพราะว่าดินที่ผมผสมนั้นมันจะมีความชื้นอยู่พอสมควรแล้วล่ะแต่ใครผสมดินไม่ได้ผสมน้ำเข้าไปด้วยนี่คือก็อาจจะลดให้ ชุ่มลงมาหน่อยนะ แล้วก็อันเนี้ยขั้นตอนแรกก็คือเสร็จไปหนึ่งนะครับเราก็ยกไปไว้ที่ร่มหรือใครจะทำการอบรากอบรากเป็นยังไงเดี๋ยวทำให้ดูเพราะว่าเคสเนี้ยจะทำการอบรากหลังจากรดน้ำนะครับเสร็จแล้วก็นี่จะได้ประมาณนี้เนาะขั้นตอนต่อไปก็คือตัดใบครับ ตัดใบเพื่อลดการคายน้ำเทคนิคนึงนะครับตัดใบเสร็จแล้วลูกเนี่ยถ้ากิ่งไหนมีลูกนะครับก็เด็ดมันออกเลย ไม่ต้องเสียดาย หรือถ้าบางคนมั่นใจแข็งแรงก็บางคนเขาอาจจะปล่อยนะแต่ผมก็คือ ผมยังไม่อยากได้หรอกเพราะว่าเราต้องการให้ ต้นมันแข็งแรงก่อนนะครับพอเด็ดลูกเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัดยอดเลย นี่ ไม่ต้องไปเสียดายผมบอกเลย ตัดไปเลย มี2อันตัดไปเลยครับ ตัดเสร็จก็อย่าลืมหาปูนแดงมาทาไว้นะครับจะบอกว่า ตัดยอดเนี่ย ยอดมันจะแตกเร็วมากครับ การตัดยอด ผมจะมีอยู่ ต้นหนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู อันนี้ อันนี้คือ ผมยังไม่ได้ตัดยอด นะฮะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย แตกมาเหี่ยว แห้ง ไม่ใช่แห้งหรอกมันคือมันช้านะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวมาดูยอดนี้ ยอดนี้เพื่อนๆเชื่อไหมว่า ยอดนี้ ปลูกทีหลังต้นเมื่อกี้1 อาทิตย์ แต่ผมตัดยอดออก แล้วดูยอดเขา นะแล้วก็มาดูยอดนี้ อันนี้ถัดจากอันนั้นมาประมาณสัก 3-4 วัน นะ 3-4 วัน แล้วก็ ยอดนี้ปลูกก่อน2ต้น ที่กล่าวมานะอันนี้คือผมลองปล่อยไว้เพื่อที่จะทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดู นะยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ยังไม่ไปไหนเลยบอกเลย นะแล้วทีนี้ ผมก็ จะตัด ปั้ง เรียบร้อย นะ นี่แหละก็จะเอาไว้ประมาณนี้เนี่ย ตอนนี้เราก็มีการอบถุงนะดูตอนนี้ มะเดื่อ นะครับ เนี่ย ตอนนี้หวนกลับเข้าวงการมะเดื่อเต็มตัวอีกรอบแล้วครับทีนี้ก็สำหรับกิ่งชำของเรานะครับที่เราชำใส่กระถางเสร็จแล้วและรดน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทำการ อบราก ผมพักไว้น่าจะได้สักครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ นี่วิธี ทำก็เอาถุงนะครับใบใหญ่หน่อยเนาะ แล้วก็ พับไปอันนี้จะใหญ่ผมมีไซส์นี้ผมก็จะแบบนี้แหละ แล้วก็ม้วนเขาไว้แบบนี้ก่อน นะฮะ อ้าวไม้ติดไหล นี่เป็นไม้ จะใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะแต่ผมหาได้เท่านี้ ไม้ก็ มัดเลย วัดให้ได้ ให้มัน balance กันครับแล้วก็ตั้งไม้ไว้แบบนี้ นี่ครับเราก็จะมัดเชือกไว้แบบนี้นะครับ เราก็ ดูเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า อันนี้คือถุง นี่ก็เห็นไหมฮะว่ามันจะติดขอบกระถางเลย เราก็ จับไว้แล้วก็ อ้อมใต้ขอบกระถางนะครับ อ้อมใต้ขอบกระถางมาแล้วก็ รู้มือผมม้วนหรือเปล่า ก็แล้วอันนี้คือไม่ต้องทำตามหมดก็ได้แล้วแต่ว่าใครจะทำยังไงเนาะ ผมก็จะม้วนอ้อมขึ้นแล้วก็ ม้วนกลับ เพื่อล้างให้มันตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ม้วนต่อ มาแบบนี้ แล้วก็ มาดึงไว้แบบนี้ แล้วกลับมาดึงต้นมะเดื่อแบบนี้ เห็นนะฮะ ไม้มันสุกนิด แล้วก็เอามาลอดใต้ ลอดใต้แบบนี้ อันนี้แล้วแต่ใครสะดวกเลยว่าจะถนัดซ้ายขวาอะไรยังไงก็นะครับ ได้เลย ผมจะไม่ต้องมัดนะ ผมพอร้อยเสร็จอย่างนี้ใช่ไหมผมก็จะเอาไอ้ที่เราค่อมเนี่ย ใส่มาอย่างนี้ แล้วก็ดึง นะครับ มันก็จะแน่นแล้วมันก็จะล้างไปล้างมาเห็นไหมจะค่อยไปค่อยมา ล้างไปล้างมาจบ แค่นี้แหละครับ เราก็มามัดถุงเลย ถุงผมใหญ่ไปหน่อยอลังการ ถ้าถุงใครเล็กก็อาจจะดูไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ ไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องมัดแน่นๆอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือมัดปลายถุงให้มันอยู่กันแค่นี้ก็พอละ ทีนี้เราก็จะได้ไม้ที่มันกันนะ มันจะไม่ขยับพอมันล้างกันไปล้างกันมา ต้นเราก็จะอยู่แน่นเวลาเรายกหรือว่าเคลื่อนย้าย มันก็จะสะดวกนะครับ สะดวกรวดเร็ว แล้วก็ป้องกันการกระทบกระเทือนของรากด้วยอันนี้ก็ เสร็จบริบูรณ์นะครับ นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะแล้วก็พยายามตัดต่อให้สั้นที่สุดแล้วก็กระชับที่สุดนะครับ สำหรับการชำกิ่งมะเดื่อฝรั่งจากกิ่งตอน แล้วก็การชำกิ่งมะเดื่อ ไม่ว่าจะเป็นชำด้วยขุยมะพร้าวหรือชำด้วยดินปลูกนะก็ทำให้ดูรวบไปเลยนะฮะในคลิปเดียว คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ